วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน นายสิริพล ลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางนายเจษฎาโทศิริกุล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบ มีงานสนับสนุนแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอลำสนธิ คือ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีแผนการก่อสร้าง ห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรได้จำนวน สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพื่อการอุปโภค บริโภค และการเกษตรกรรมในพื้นที่ตำบลกุดตาเพชร และตำบลเขารวก อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการประตูระบายน้ำวังหิน อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา นายสิริพลลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายปารเมศการุณราภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่หนึ่ง พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปผลการดำเนินงานสำหรับโครงการประตูระบายน้ำวังหิน ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และต่อมาได้เกิดสภาวะฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำและมีน้ำหลากไหลผ่านประตูระบายน้ำวังหิน ส่งผลให้อาคารด้านท้ายประตูระบายน้ำวังหินเกิดการวิบัติ ทำให้ไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำ และส่งน้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูกได้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่หนึ่ง มีแผนจะดำเนินการโครงการปรับปรุงประตูระบายน้ำวังหินจังหวัดเชียงใหม่ มีแผนก่อสร้าง สอง ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำ และส่งน้ำให้แก่พื้นที่การเกษตรของราษฎรบ้านหาดนาค หมู่ที่ เจ็ด และ สิบเจ็ด บ้านหนองอาบช้าง หมู่ที่ เก้า และบ้านพุทธนิมิตร หมู่ที่ สิบแปด ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง พื้นที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค ของราษฎรในพื้นที่จำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปด ครัวเรือน